ไพรส์น้องบาสกันนะคะทุกคนด้วยการให้เงิน 30,000 อ่ะเดี๋ยวมาพูดก่อนว่าทำไมอยู่ดีถึงให้เงินน้อง 30,000 ก็คือเดือนกันยาเนาะเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยคือน้องมาอยู่กับบิ๋มทั้งเดือนเลยแล้วช่วงเดือนกันยาบิ๋มก็เอาลิปมาขายก็จะมีแบบช่วยแพ็คของช่วยไลฟ์น้องก็ช่วยแพ็คแล้วก็ช่วยไลฟ์ด้วยนะคะนางชอบบ่นว่านางอ่ะไม่ค่อยมีงานนะบอกพี่บิ๋มช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานเลย
อืม ใช่ ใช่ อืม ไม่มีรู้แล้ว
เออหรือว่ามันไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีไม่มี
เออไม่มีก็เลยมาอยู่นี่ไงเพราะปกติถ้ามีงานมีเงินอ่ะจะไปอยู่กรุงเทพ
ใช่ ใช่ ไปเปย์ผู้ชาย
ไปเปย์ผู้ชายก็ไปเที่ยว
อืม
พอไม่มีงานก็กลับมาอยู่กับเรา ตอนนี้ยังไม่ตื่น เป็นเรื่องปกติตื่นหลังเจ้าของบ้าน
เออ
ก็เดี๋ยวรอมันตื่นก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บ ใส่ในนี้
ใส่กล่องไปเลย
ใส่กล่องแล้วก็ไปทิ้ง
มึงนี่รักเพื่อนมากก็ผัวนะ
ทำไม
กี่หมื่นนี่ก็ให้ ผัวที่ขอนี่แทบตายไม่ให้
กับเพื่อนเต็มที่
เต็มที่เลยนะมึงอ่ะ
กับผัวไว้ก่อน เอ็นดูให้เพราะเอ็นดูนั่นแหละ
อืม
คือไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงจะยังคบกันอยู่หรือว่าทะเลาะกันแต่ว่าวันนี้ใครดีกับเราเราก็อยากดีกับเขา
อืม
ยกเว้นผัว ตื่นแล้วนะคะตื่นมาใช้ชีวิต
นักมวยเหรอ
ตื่นมาใช้ชีวิต
นักมวยตื่นแล้ว
อะไรนะพี่ดำ
นักมวยตื่นแล้ว
ตื่นมาใช้ชีวิตแล้วนะคะกูนึกว่าจะตื่นพรุ่งนี้
เออมันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
ไปไหนมานี่
เออ
มีอะไรจะคุยด้วยมีอะไรจะให้
เดี๋ยวพี่
อืม
ดีๆนะ
เออ <laughs> ทำไมกลัวเหรอ
ตัวสิ
ขยับ
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เรียกพี่บาสเรียกพี่บาส
เออ
ไอลง
ลงข้างล่างหนูไม่ได้เรียกหนูไม่ได้เรียกหนูลงข้างล่างลงข้างล่าง
อะไรกับแม่
มึงก็แกะ
โอ้ย
รู้สึกไงตอนเนี้ย
อึน อะไรคืออะไรอ่ะ
อึนหาอะไรของมึงวะอะ
เออ
มีลูกเล่นนะที่ซื้อเมื่อวานเหรอ
ใช่
โอ๊ยอะไรอ่ะ
อ่ะนับ
อันนี้อะไรเนี่ยแม่ ให้เหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 26 27
ทำไมมี27นับใหม่สิ
เออนับดี
1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30,000เหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
ใช่
โอ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
โอ้ โอ้ อยู่ๆมีของขวัญงงไหมขอบคุณนะคะ
ๆเออ เออ ครับ
ค่ะ
อันนี้ค่าอะไรเนี่ย
ก็เห็นช่วยแพ็คของ
อืม
โอ้ย
เป็นค่าแรง
อันนี้แกล้งปะเนี่ย
แกล้งอะไรล่ะ
ก็เห็นบ่นว่าไม่ค่อยมีงานแล้วเราจะ
เออ
ฉันเรื่องจริง
ไปเที่ยวกันด้วยไง
ใช
อืม
เลยให้ไว้
่
รักรัก
รักเหมือนกันโอ้ยร้องไห้
เก็บไว้ ร้องไห้ทำไมอ่ะ
จริงๆไม่ต้องให้ก็ได้นะเก็บไว้ก่อนดีกว่า ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกไหนดี
แหมเตรียมแล้วดิผู้ชายคนไหน
อุ้ย
อุ้ยอะไรของมึง
เอาก็ดีใจไง
เออ
อุ้ยนี่ก้อนแรกเลยปัญญาที่เยอะสุด
ใช่
เยอะสุดเลยว่าพี่อยู่ก็ให้เกือบแสนแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ไอ้หลักอยู่ที่เดียวเนี่ยเยอะกว่าเอเจนซี่อีก